อ๋อถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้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  โอ้
เอาถึงของแท้วะนี่
ตายแล้วพี่น้องโอ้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 
อ๋อ
ตายตายตายพี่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 ก็มี
อ๋อ
ตาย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 พูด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 
อ๋อเดี๋ยวนี้อยู่ก็เมียนเลย
ตึ๊บตึ๊บนี่โอ้ ไล่ไล่หาเอ้ย้
โอ
พี่พี่พี่โอ้นี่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  อันนี้ก็แม่นโอ้
อ๋ออยู่ดีก็แม่น
โอ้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  อยู่พี่ก็มี
อ๋ออยู่ใส่อีก
โอ
อ๋อ้นี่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 
โอ้นี่พี่พูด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  อ้ายคัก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 
อ๋อเถอะเถอะ
เอาอยู่พูดก็แม่นดิโอ้
เห็ดยังว่าเขาเห็ดคนเนาะ
นี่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  โอ้กระแตกกู
ปียอดเลย
นี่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 
โอ้ได้กินของแซ่บแล้ววันนี้นะ
อ้ามฮอดพี่พูดพูด อ้า
มาได้อีก
นี่
อ๋อ
พูด พูดฮอดพูด โอ้กระแตก
เอ๊ะฟ้าฟ้ากลับไปเก็บกันไป
นี่ยังพี่อีก
เก็บใส่ซ้ำกัน
พูด
เก็บก่อนเก็บก่อนจริงเลยเขามาเก็บตำลังให้ยุ่งได้ เดี๋ยวเก็บแล้วพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดโอ้เห็ดคนมันๆมานี่
อ่า ยิงทึกตีน ทึกตีน โอ้
โอ้มีอย่างเน่าเนาะ
อ่าเจ้าท่ายอ่ะ
ถ่ายโอ้
ได้ก็ได้โอ้
เก็บโอ้มัน
คัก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 โอ้ เปื่อยแล้ว
เก็บอยากอันนั้นละอยากกายนั่นละ โอ้โห อันนี้มันเห็ด เห็ดอันน่ะ เห็ดปวกรุ่นน้อยเนาะ เห็ดคนเห็ดปวก
นี่ อันนี้ลูกนะอันนี้มันลูก
เอาเบิ่งพอมันเบิ่งพอมัน
อันนี้เราเหยียบมันซะ แล้วครับ
ท่านี้มันเป็นจอมปลวกเก่าเนาะ เบิ่งมันนนๆอยู่เนี่ย
อ่าเจ้าลูกปากชะใส่อะไร ปากให้มันคอนเทนต์เลย มันปากสะใส่
อ่าเก็บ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 มา
นี
ใส่เอาแบบเสียบๆรถ
่ว่าแล้วว่าแล้วพี่น้อง คักคักมันมันมาเนี่ย
มันมันมันนี่ บอกคำน้อยว่ามันมันมันนี่มันว่าโอ้ เราซอกนู่นบ่ได้ซอก
อืม นี่
ได้เห็ดตัวนี้ก็เอาแล้วมันว่า มีแล้วอาหารแรงนะมันว่า โอ้ นี่นี่คุณเป็นอาณาจักรเลยอยู่ใน อ่าวันนี้ให้คำน้อยเป็นเบาอันนั้นเบาน้อยเป็นตัวละครเอก โอ้อยู่ในคนยังมีหุ่น
โอ้แตก
บุรุงบุเข้าไปในมันได้ เสียสละได้
โอ้
โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง มันมานพี่น้องมื้อนี้
อาหารบ้านเฮา โอ้โห อืม
เอาต่อไปต่อไป
เอ็ด โอ้
อ๋อโถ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 
งาม
อีพ่ออีแม่เอ้ย ความคัก
อืมงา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 ม โอ้ ระวังนะเอ้ยเอ้ย
โอ้
เหยียบนะ
อ่า เกือบเกือบ เกือบเหยียบพี่น้องอ๋อ ดีตาเบาหน่อยยังเห็นเลย ปุ่นอยู่ในหุ่นบ้าโดนโดน อยู่ในก็ยังมีอยู่เลย โอ้ข่อยถึงเอา ปุ่นอยู่กองมันเลย มันมันพี่น้อง จวบเห็ดคนพี่น้องอ๋อ คือว่ามันแท้มันนี่นะ โอ้ สิเป็นหมกพี่น้องหนึ่ง เห็ดหลายเมนูเอา ถือว่าเป็นครั้งแรกของปีพี่น้อง เป็นครั้งแรกของปีได้ได้กินเห็ดคน ในมันก็ยัง มันก็ยังบ่ยอมพี่น้องมันก็ยังมีอยู่ โอ้บางอันก็อยากเน่าแล้ว เนี่ยมันมีแมงไม้กินเลยเขาว่ามีแมงไม้กินจะนี่นี่ บ่มีพิษเขาว่าบ่เบื่อ แต่ว่าเห็ดถึงเขาจะหู้ซื้อก็ยาได้แต่มัน บางท้องถิ่นบางอันนั้นบอนมันอยู่มัน ผิดปกติมันก็กินบ่ได้ได้ เอาอยู่กองมัน ยังมีเลย โอ้โหพี่น้องสูงขึ้นทำไมขึ้น
โอ้เจ็บโอ้
โอ้ย ปะโต อ๋อ เก็บพอห้านาทีเราพี่น้องยังบ่ทันแล้วเนี่ย ติดตามตอนสุดท้ายนะวันใดไรสำไรนะมาสิเต็มมันนี้บ่ อ่ะเป็นยังไงหมดละ
โอ้ยังยังยัง
ยังอยู่ไส
พูนพูนพูนอยู่ในพูนแหละ
โอ้อยู่ในหัวอีกพี่น้อง
โอ้ตายแล้ว
ไปไปไปขึ้นไปขึ้นไป
ยังเต็มซ้ำเลยเต็มซ้ำเอา
ไปเต็มมาเลย
เฮ็ดจะได้เขาบ่เนี่ย
ขึ้น มาจีบได้ขึ้นจะได้วะ
เดี๋ยว เฮ็ดซ้ำไหม เฮ็ดซ้ำไหม
อ่ะจะได้ไปเอา จะได้เขาไปเอาได้ยังไงนะ
โอ้ผมรู้ เอ้า จะได้เฮ็ด
เอาปิดได้ ว้าวพวกนักกันนะ อ๋อ อ๋อเบื้องหลังธรรมดาพี่น้อง โอ
ว้าวลายขนาดลายข้นาด
อยู่ในหัวก็ยังมีพี่น้อง
โอ้
คุณปอ
ใหญ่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 โอ้คักคักคัก
คัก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  ทางพุ่นบ่มีแหละ
มัดแล้ว ว้าวเว้ย เต็มเลยโอ้ บนหันเลย
อยู่นอกนี่
เออ
เอา ไปไหมเอาอยู่ในห้องก่อน อ๋อคือมันคักมันแนวนี่
โอ้แตกโอ้แตก ลำปันกับอัน เครือนี่
มันมีเสือมาด้วยเนาะ ก่อนสิออกเนาะ หาเก็บเก็บเอวเอวออกมา จากนั้นเจ้าของสวนมาเห็นตายเลย <laughs> นี่นะอยู่พี่ไหนแจไว้นะ <coughs> นี่ติดกระป๋องเลยนะ บ่ได้ลักเฮ็ดเลยไปแนวไหน ไปจวบซื่อๆ
อยู่ในนะ
โอเคละโอเคก็ออกมาก็ ออกยันไหมดีบ่ได้บ่
ไม่ใช่ยกปั๊ม
นี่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  เออ
โอ้
เออ นี่อยู่กองกระป๋องกันยังมีงัดออกไหมไง
โอ้มันอ่อนอยู่ดินเนาะ
โอ้ มันหักตกยันเนี่ยใบมันเอ้ย
มันอ่อนอยู่ดินนะ
พุ่นอยู่ลุ่มทางล่างมันเอาแหละพุ่นอยู่แถมติดกกล้วยพุ่น ติดนอกกล้วยพุ่นเออ
พุทธาครับ
อ่ะบ่มีแล้วออกมา อ่ะจับซ้ำให้
นี่พี่น้องโอ้เกือบเต็มแล้วเต็มแล้ว
โอ้พี่น้องคุณ เกือบเต็มแล้วเกือบเต็มแล้ว
ยังบ่หมด
ยังบ่หมดเพียงเท่านี้พี่น้อง ยังมีอีก ฮะให้เบาน้อยออกมาก่อน
ออกเอาได้บ่
เออนั่นเลยละ กระเลย เออ คนอยู่กองมันยังมีพี่น้อง มันอยู่ในก็ยังมีเดี๋ยว
อ๋อฮอดที่
ขออนุญาต
เอ้ย
รุ่นเบิ่งอยู่กองพี่น้อง โอ้โถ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  โอ้ยน้ำ
อืม โอ้แตกอันนี้โอ้แตก
เดี๋ยวเพื่อออกดีๆก่อนเจ้าเฮ็ดอันนี้นี่คำไหน เฮ็ดอันนี้ตายใหญ่นี่
โอ้ เห็ดลิ้นจี่
มีลายบ่อยู่กองนะ
อืม
โอ้ มีใหญ่หมดพี่น้อง เก็บเก็บเก็บ โอ้นี่แหละพี่น้องเขาว่าไง มื้อนี้นี่มานพี่น้องมานมาน ยกยกจับจับดอก จับดอกมันยก
ตัวนี้สนิทน้อย
มีสีเงาสีใหญ่นะ โอ้อยู่กองที่คือว่ามุนอาญะอยู่กองบ่มุนวะบ่มุนเนาะ มันลีอยู่กองนี่ที่จะทำนี่ ว้าว ว้าวว้าวว้าวพี่น้อง
เอามุนหมดทีนี้ มุนหมด มุนสลับมุนสลับ
อ่ะหมดแล้วปะ
อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้หมดแล้ว คิดว่าจะได้เต็มสามบ่ได้เต็มซ้ำเนาะ แต่ก็ยังน้อยนึงสิเต็ม
เต็มแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วสิ่งนี้เนาะ <coughs> เบอร์อยู่กองนี้บ่ โอ้หุ่นหุ่นหุ่น ยังสองสามอันนี้บนบ่เอาแล้วติ หน่อยบ่เอาแล้วเนาะ แม่นั่นอยู่นี่นะ พูดให้นะ
หน่อยนี่ฮะ
คอยเบิ่งมา มาถึงมุ่น อ่ะไปเข้าทางถึงมุ่นไง อ๋อเอาแล้วพี่น้องมอดนี่ที่ว่า พอดีสำเร็จอ่ะเก็บเห็ดนะ
ยิงบาทเดียวตาย <laughs> ตายหมดสามเลย
<laughs> ยิงบัดเดียวใส่เต็มซามเลยได้เต็มซามเลยนะโอ้หมานหมานพี่น้อง ไปเมื่อ
ครับ
อ่ะจบเพียงเท่านี้ละ ติดตามกันแล้วเด้ออย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กด ติดตามกันแล้วเด้อแล้วก็กดไลค์กันได้ อ่ะสำหรับมื้อนี้นะหมานหมานพี่น้องบ๊ายบาย